โอเคครับ สวัสดีครับ ผมนาย Kittinut Kantasa นะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งกับคลิปปั้นของ Organic Surface นะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมาต่อคลิปจากเมื่อวานเมื่อครั้งที่แล้วก็คือ ครั้งที่แล้วคือเราปั้นตัวเนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นการปั้นมือนั่นเอง ปั้นมือของหุ่นเรานะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยเนาะ แต่คลิปที่แล้วที่ผมบอกไปก็คือ ผมจะใช้เป็นตัวทรงกระบอกเนาะ แล้วก็ปรับ Subdivision เป็น 8 คราวนี้เรามาปั้นมือก็คือการหมุนก่อน มือสัก 90 องศา คือมือมันจะเป็นอย่างนี้ ผมก็จะเริ่มปั้นจากตรงส่วนฝ่ามือก่อน แล้วก็ค่อยไปเชื่อมนิ้วโป้ง โอเค เรามาเริ่มกันเลย ขออนุญาต อุ๊ย กดโดน Windows ขออนุญาตปรับ ให้มันเป็นอันเล็ก อุ๊ย อันเล็กก่อนเนาะ ให้มันเข้ากับฝ่ามือก่อน แล้วก็กดให้มันเป็นแป้นๆ นี่เลย น่าจะ ประมาณนี้น่าจะได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วเรามาดูตรงนี้ จะปรับเป็น Top View ชึบ ตรงนี้เห็นไหม ทุกคนสังเกตตรงนี้เนาะ ก็จะเป็นตรงนี้เส้นสองเส้นนี้ เราจะทำให้มันแบนออกมาเพื่อที่มันจะได้เชื่อมกับนิ้วได้ง่าย เองแล้วนี่คือ ก็ทำการปรับเลยก็เลือก Edge ก็คือคลุมเส้นตรงนี้ คลิปเส้นตรงนี้ แล้วก็กดตัว R ทำอย่างนี้ ได้ละ แล้วก็ขอเป็น Object Mode ต่อมา มาจัดองค์ประกอบนิ้วทุกนิ้วก่อน ก็สร้างก่อน แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้ Subdivision 8 แล้วก็ทำการหมุน 90 องศา อย่างนี้ ทำการลดขนาดลง โอ้ย ได้อีกไหม โอ้ย ให้มันเข้ากับข้อนิ้วเล็ก เล็กยัง เล็กอีกนิดหน่อย โอเค ประมาณนี้ ยาวนิดนึง นี้ สี่ ได้ประมาณนี้ ได้ประมาณนี้ได้ นี้ ก็ปรับ Surface ง่ายครับ อุ๊ย ลบนิ้วด้วย Surface ตรงนี้มันจะได้ง่ายต่อการ รวบ นี่แล้วก็ นิ้วน่าจะได้ แล้วก็ ตรงกลางเป็น Top View นี่แล้วผมขออนุญาตจัดแต่งจุดให้มันดูเหมือนนิ้วสักหน่อยนึง อีกนิดนะครับ เอา vertex นี้ ประมาณนี้ก่อนน่าจะได้แล้วน่าจะโอเค ก็ นี่ต่อตัดหน้า Surface เหมือนเดิมเนาะ ครั้งเลยนะครับอย่าลืมตัดตรงนี้ เพื่อมันที่จะได้เชื่อมกันง่ายๆ ตัดหน้า Surface อย่างนี้ โอเค หลังจากนั้นก็ นิ้วข้างบนมันก็จะมี4นิ้วใช่ปะมันก็อย่างนี้เลย Ctrl D เพื่อคัดลอกเนาะอย่า Ctrl C D มาอีก ที่3นี่นิ้วที่4โอเค จัดตำแหน่งให้สวยงามอีกสักนิดนึง ไม่ให้ชิดไม่ไกลกันเกินไปเนาะ เริ่มดูเหมือน ฝ่ามือละ เริ่มดูเหมือนฝ่ามือละ ต่อมาก็ ขึ้นมานิดนึง นี่นิดนึง นี่ลงมานิดนึง เห็นไหมเริ่มเหมือนมือละ ต่อไปก็ทำทุกข้อนิ้วเลยเพิ่มเป็นอีกสัก3ข้อนิ้วก็ Ctrl D อย่างนี้ D ก็จะเหมือนนิ้วละ ไกลเกินก็ขยับประมาณนิดนึง เข้ามาอีกนิดนึง เราก็จะได้นิ้วประมาณนี้เนาะ ก็คือนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยนั่นเอง เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะตรงนี้สักหน่อย Top view จะได้เหมือนนิ้ว โอเคได้ ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็ปรับจุดตรงนี้สักหน่อย มี3จุดนี้ นี่เข้าไปอีกนิดนึง นี่ก็เหมือนกัน การปรับจุด นี่เหมือนกันปรับจุดหน่อย อ่าโอเคได้ประมาณนี้แล้ว แล้วเราก็มาเชื่อมตรง ข้อนิ้วตรงนี้ก่อนแล้วกันเชื่อมทุกข้อให้มันเข้ากันก็คือ combine เหมือนเดิมเสร็จแล้วก็ ทำการบิดแต่บิดครั้งนี้เราจะพิเศษหน่อยก็คือ เราจะทำการบิดประมาณนี้ แล้วส่ง คือทำการบิด โดยใช้แบ่งครึ่งนิ้วแล้วกัน แบ่งครึ่งนิ้วก็คือนี่แบ่ง 2 3 4 1 2 3 4แล้วก็บิด มันจะได้ไปอย่างนี้แล้วเพิ่ม subdivision ไป1ข้างหนึ่งก็เหมือนกัน 1 4 1 2 3 4ปึ๊บ subdivision 1ทำนี้ไปเรื่อยๆให้ครบทุก ซอกนิ้วเนาะ ปั๊บอย่างนี้ subdivision 1โอเคเราจะได้นิ้วประมาณนี้คือเพื่อเอาไว้เพื่อเชื่อมกับตรงนี้เองเชื่อมกับข้อตรงนี้เนาะ มันจะได้ ง่ายต่อมาอาจจะเชื่อมนิ้วไปเลยก็ได้อ่ะได้ง่ายๆเนาะ จึ๊บจึ๊บ combine ทุกนิ้วไว้เลยอย่างนี้ แล้วก็ edge อันนี้ก็เชื่อมทุกข้อนิ้วเลยก็ bridge subdivision สักหนึ่ง ก็ ปึ๊บปึ๊บ bridge เพิ่ม division 1นี้ก็ทุกนิ้วเหมือนกันปึ๊บปึ๊บ division 1อย่างนี้ ขอลองทุกนิ้วหน่อยได้ไหมว่ามันจะ บิดเข้าหากันได้ไหม ถ้าได้ก็จะ โอ้ไม่ได้ มันทำได้ทีละหนึ่งนิ้วเนาะก็บิด นี่ ก็บิดอย่างนี้ ไปบิดเข้าไปอย่างนี้ ชึบ เห็นไหมเริ่มเหมือนนิ้ว ปะ เริ่มเหมือนนิ้วคนละ ตรงนี้ก็นี่เลยก็คือคำสั่งเหมือนเดิมใช้ edge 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 กด shift คลิกขวา fill hole ได้ไหมได้เห็นไหมก็ปิดตรงปลายเนาะที่เราลบไปเมื่อกี้ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ใช้ multi-cut เนาะปึ๊บ ปึ๊บอย่างที่เคยทำต้นเท้าไว้อย่างนี้เลย ปึ๊บปึ๊บ ทำเส้นแบ่งกลางนี่เอง ปึ๊บ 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 ปึ๊บอย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้เนาะปึ๊บ ปึ๊บถ้าใครดูไม่เข้าใจก็กลับไปดูคลิปหลังๆได้นะครับก็คือ ผมมีสอนไว้แล้วเนาะการใช้คำสั่งพวกนี้ ก็คือเราปูพื้นฐานมาเรียบร้อยแล้ว จับควรนั่นเองนี่ <coughs> มันจะค่อนข้างเหมือนนิ้วละ เพราะว่าผมก็ไม่เก่งศิลปะขนาดนั้นก็ทำได้แค่นี้ก็สุดยอดละ ต่อไปก็คือเรามาดูตรงฝ่ามือ ฝ่ามือเนี่ยเราจะไม่สามารถเชื่อมนิ้วได้เลยเพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่ง เส้นตรงนี้มันยังไม่พอเองเส้นตรงนี้ยังไม่มีเลยเห็นไหม เส้นพวกนี้มันยังไม่พอเราต้องทำการเพิ่มเส้นเข้าไปนั่นเองให้มันพอแล้วทำการเพิ่มเส้นยังไงเพิ่มเสร็จปุ๊บเราต้องมีการเชื่อมลูปมันกับอันนี้เชื่อมกันอย่างนี้ ทุกข้อนิ้วต้องมีการเชื่อมกันเนาะต้องเชื่อมกันอย่างนี้ เข้าใจ พอเห็นภาพเห็นภาพเนาะก็คือต้องเชื่อมกันอย่างนี้เพื่อที่มันจะสามารถคอมไบแล้วบิดเข้ามาหากันได้ โอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยก็คือ หลักการแรก <coughs> ปิด ธรรมดากดชิปคลิกขวาเลือก insert edge loop เพราะเราต้องเพิ่มเส้นเข้าไปนั่นเอง ตรงนี้เราต้องเพิ่ม3เส้นก็เพิ่มไปเส้น เข้าไป3เส้น3เส้นอย่างนี้ ก่อนข้างล่างมาไม่ยาก อย่างนี้เสร็จแล้วแนวนอนเราก็ต้องเพิ่มอีก3แล้วก็เพิ่มเส้นกลางไว้1เส้นก่อน จึ๊บเห็นไหมเราจะมีเส้นกลางตรงนี้ละ แล้วเราก็เพิ่มไปอีก3เส้นข้างบนอย่างนี้เส้นแนวนอนป้าบโอเคเราได้ละอาจจะเพิ่มนี้อีกสัก1เส้น เพื่อไว้ทำนิ้วโป้งเนาะก็เพิ่ม ทีหลังก็ได้เนาะไม่เป็นไรขี้เกียจลบเยอะ โอเคได้อย่างนี้มาละกด Ctrl S ไว้ก่อนจะได้ไม่ต้องลืมเซฟเนาะ <coughs> โอเคหลังจากนั้นเราจะมาแบ่งตามรูปเมื่อกี้ที่เราแบ่งไว้เนาะก็คือ นี่ แบ่งให้มันได้อย่างนี้ อย่างนี้ โอเค แล้วก็นี้ก็ต้องมาอย่างนี้ ป๊าบป๊าบอย่างนี้ เพื่อทำการสร้างลูปของมัน ก็ทำอย่างนี้ โอเค เรามาเริ่มกันเลย ตามที่เราวาดไว้เมื่อกี้ ก็คือใช้อะไร ใช้นี่เลย นี่ multi-cut ก็จุดเชื่อมจุดอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ที่ขวาสร้างเส้น จุดเชื่อมจุด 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 ที่ขวาสร้างเส้น หลังจากนี้เราก็มาทำการไล่ลบมันนั่นเอง เราจะเริ่มจากลบแถวนั้นแถวนอกก่อนเนาะ ก็ชิปเลือกจุดที่เราจะลบ ครับ ต้องกด Ctrl Delete นะครับ ไม่งั้นมันจะไม่หายเนาะ กด Ctrl Delete ก็ทำเหมือนเดิม มันมีที่ง่ายกว่านี้นะ แต่ผมถนัดอย่างนี้ การมันผิดพลาดก็เลยทำอย่างนี้ดีกว่า ลบไป เห็นไหม เราจะได้อย่างนี้ละ อุ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงผมเส้นกลางหน่อยก่อนทุกคน เส้นกลางไว้ เส้นกลางสำคัญมากนะครับ อย่าลบ อย่าลบ ลืมไปเลยว่าลบเส้นกลาง กด Ctrl Delete ทำเหมือนเดิมครับ โอ้โห พลาดไปได้ไงนี่ ลบเส้นกลางทำไม ได้อย่างนี้ละ เส้นตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วก็ นี่ พอกด Ctrl Delete ปุ๊บเนี่ย ตรงนี้มันจะไม่เหลือจุด โอเค ข้างล่างก็ต้องทำด้วยนะครับ อย่าลืม ข้างบนก็ต้องทำข้างล่างเหมือนกัน ไม่ได้ยาก ไม่ <coughs> ได้ยากเลยขออภัยด้วยครับ อุ๊ย ลืม คลิกขวา ไล่ลบเส้นเหมือนเดิม เว้นเส้นกลางไว้นะครับ อย่าลืมนะครับ เว้นเส้นกลางไว้ด้วย อย่างนี้ จึ๊บ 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 พอได้อย่างนี้แล้วปุ๊บ ก็มันก็จะสามารถ เชื่อมนิ้วเข้าได้แล้วนั่นเอง แต่ว่าเรามาทำตรงนี้ก่อน ตัวของส่วนนิ้วโป้งเนาะ อย่างที่ผมเคยพูดไปว่านิ้วโป้งก็ต้องเพิ่มเส้นนะครับ ก็เพิ่มเส้นไปอีกหนึ่งกดชิป ให้มันเป็น8 multiple ตรงนี้จึ๊บ โอเค แค่นี้ก็จะได้นิ้วของนิ้วโป้งมาแล้ว โอ้ยกดโดน Windows ตลอดเลย แล้วก็เลือก Face ตอนนี้เป็น X เพิ่มเส้นตรงไหนหรือเปล่าเนี่ย โอเคไม่ ก็เลือกปึ๊บปึ๊บ เราจะเลือก4ช่องนี้นะครับ เพื่อทำการเป็นนิ้วโป้งเนาะ แล้วก็กดคำสั่งหากินของเราตลอดเลยก็คือ extrude แล้วก็ดึงออกมา ดึงมาเท่าไหร่ก็ได้เนาะ แล้วก็กด R เพื่อย่อมัน พอจะออกมองเป็นรูปเป็นร่างของนิ้วโป้งอย่าง ไปแท็ก น้อย พอได้พอใช้ได้พอใช้ได้ โอเค โอ้ ลืมเลยเราต้องนี่ด้วยนะครับ คลิปไปเลย แล้วก็ คำสั่งเหมือนเดิม คำสั่งที่เคยบอกไปก็คือ คำสั่งของ Squarerize นั่นเอง กดจึ๊บ เป็นวงกลมแล้ว โอเค เรามาดูตรงนี้ต่อ ก็คือเราทำการ เลือก Object 2 Object นี้ในการ Combine แล้วบิดเข้าหากันนั่นเอง ก็คือ เริ่มทีนี้มันทำได้แล้ว แล้วก็คลิก เห็นไหม เป็นนิ้วอะไรแล้ว เป็นมือเราแล้วตอนนี้ เราเหลืออะไร เหลืออย่างสุดท้ายก็คือนิ้วโป้งของเรานั่นเอง ใกล้จะเสร็จแล้ว สร้างนิ้วโป้งมาเหมือนเดิม การ Subdivision 8 แล้วก็ ลาด มา 90 องศา การ R rotate ให้มันเล็กลง W เล็กลงอีก มันเข้านิ้วเลยเนาะ เข้านิ้วเรายังเลย ซึ่งเราสามารถ V ตรงนี้ได้นะแต่ผมขี้เกียจ <laughs> เราสามารถทำอย่างนี้ได้เหมือนกันก็ได้ น่าจะแม่นยำกว่าด้วย ก็ ปรับ vertex สักหน่อย อีกนิดนึง ก็ปรับจุดตรงนี้อีกนิดนึง โอเค ทำการตัดหน้า เป็นนี้ออก ตัดด้วย ได้แล้วก็อาจจะ ทำการ Ctrl V เพื่อดึงมันออกมา ข้อหนึ่งแล้วกันนะ vertex สร้างจุดตัด ที่ขวาตรง จุดออกมาอย่างนี้ พอดูเหมือนนิ้วละ นิ้วโป้งของเราอาจจะต้องมีการงอนิดนึงกด E เพื่อปรับ ต้องงอยังไง นิดนึง ตรงนี้ พอได้พอดูเป็นนิ้วโป้งละ แล้วทำการ combine พวกมันเข้าด้วยกันแล้วบิดนั่นเองเหมือนเดิมเลย ทำการ combine แล้วบิดทำการ combine แล้วบิด ทำผลมันก็จะประมาณนี้แหละ มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากแค่มันจะใช้คำสั่ง ที่เหมือนกันบ่อย จะดูไม่ค่อยเหมือนนิ้วโป้งนะ รีกันแล้วกัน การ E ต้องหมุนนิดนึง นี่ เริ่มเหมือนนิ้วโป้งขึ้นมายังเลย เริ่มเหมือนแล้วนะเริ่มเหมือนแล้วนะทุกคน ชึบ ผมว่าได้ประมาณนี้ได้ละ แล้วก็ทำการ combine เหมือนเดิมปุ๊บ ทำการบิดเข้าหาการตรงนี้ ก็บิด ใช่ไหม นี่เราจะได้นิ้วมือ ไม่ใช่นิ้วมือเดี๋ยวเราจะได้มือของเรามาละจากนั้นเราก็ทำการ ไปรวมร่างประกอบกับหุ่นของเราเลย ง่าย อาจจะปรับ vertex ตรงนี้สักหน่อยนึง ประมาณ หน่อย โอเค เข้าไป เลือก ลาย ไปปรับสมมติไว้อยู่ แล้วก็ทำไง bridge เข้าหากันเลย นี่เห็นไหมเราได้มือเรามา มืออาจจะยึกยือยึกยือหน่อยเนาะ ลอง เช็คแล้วก็สมมติ เห็นไหมมือเรามาละ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ในการสร้างมือนั่นเอง เดี๋ยวเราค่อย mirror ให้มันเหมือนของก่อนก็ได้ ไม่ยาก โอเคครับยังไงก็ ขอขอบคุณที่ชมคลิปนี้ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะเป็นการสร้างหัวนั่นเอง หัวของหุ่นเรานั่นเอง แล้วเราก็จะจบในการของ part นี้นั่นเอง โอเคนะครับ ขอขอบคุณครับ